Hello ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่รักทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง YSM Thailand นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำทริปเล็กๆนะครับสำหรับมือใหม่ที่หัดทำหรือเพิ่งได้ทำรถ สี่วาล์วนะครับนะครับ รถที่เป็นสี่วาล์วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ร้อยยี่สิบห้าหรือหรือรุ่นอื่นๆนะครับ ก็คือรถที่เป็นสี่วาล์วนะครับ สำหรับมือใหม่ที่ที่ที่เจอนะครับ ถ้าไม่เข้าใจนะครับรถสี่วาล์วก็จะจะพบเจอก็คือ อาการรถ แบบ มันเหมือนมัน มันวิ่งไม่ออกนะครับ แบบว่า อาการมือเหมือนมันรอรอบนะครับมัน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 วิ่งไม่ได้เลยนะครับ บางคนทำนะครับ เอาไว้โชว์อย่างเดียวเอาไว้เอาไว้ฟังเสียงนะครับ เวลาขี่แบบ มันแบบมันไม่เดินนะครับ ท้ายไม่เดินนะครับ พอแบบเหมือนรถจะวิ่งแล้วมันไม่วิ่งนะครับ ครับผมก็มาแนะนำทิปเล็ก ๆนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ รถที่เป็นสี่วาล์วนะครับ นะครับ ลองเพื่อนนึก ภาพแบบง่าย ๆเลยนะครับ อย่างเช่น นะครับสี่วาล์วนะครับ ถ้าเป็นรถ ลูก ประมาณ เอาห้าเก้าก็ได้ครับ ห้าเก้านะครับ ห้าเก้าส่วนมากถ้าเป็นรถ สองวาล์วนะครับ จะเป็นวาล์ว สามสิบ ยี่สิบหกนะครับ ถ้าเป็นสี่วาล์วจะเป็นวาล์ว วาล์วประมาณ ยี่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสองสิบเก้า นะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะครับยี่สิบสองว่ายี่สิบสามอ่ะลืมนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นถ้าเป็นลูก หกสองหกสามก็จะเป็นวาล์ว ยี่สิบสี่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ถ้าเป็นห้าเก้าผมลืมนะครับ ถ้าจะไม่ผิดยี่สิบสอง สิบเก้าสิบเก้ายี่สิบสองนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าลองเพื่อนๆลองมาบวกนะครับ ถ้าเป็น ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง คูณสองนะครับ หรือบวกสองบวกยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองบวกยี่สิบสองมันจะเป็น สี่สิบสี่นะครับสี่สิบสี่ ลองเพื่อนๆคิดดูสิ ถ้าเป็นสี่วาล์ว ถ้าเทียบกับสองวาล์วก็ประมาณวาล์ว สี่สิบสี่นะครับ แต่รถ สองวาล์ว แค่สามสิบเองนะครับ ต่างกันประมาณสิบกว่ามิลนะครับ นะครับ ประมาณ สิบสี่ มิลนะครับ มันต่างกันเยอะนะครับ ลองนึกดูนะครับ แล้วรถ การทำรถมันจะวิ่งแบบไหนนะครับ มันจะออกแบบไหนนะครับ บางคนทำสองวาล์ว ยังรอรอบนะครับ วิ่งแบบมันไม่ข้ามรอบเลยนะครับ เหมือนกำลังมันไม่ถึงนะครับ ถ้าทำสองวาล์ว กำลังไม่ถึงนะครับ torque ไม่มีนะครับ มีแต่รอบนะครับ torque ไม่มี แบบไม่มีกำลัง บอกเลยนะครับ ถ้ามันทำสี่วาล์ว ยิ่งไปกันใหญ่นะครับ วิ่งไม่ออกแน่นอนนะครับ ก็คือรถ รถที่เป็นตระกูลสี่วาล์วเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะครับ ว่ารถประเภทนี้มันจะมีมันจะ อาการรถจะออกเหมือนรถ รูใหญ่นะครับ เหมือนเพื่อนๆไปใช้คาบูปากใหญ่ หรือท่อโล่งๆนะครับ ประเภทนั้นนะครับ ซึ่งมันจะใช้ นะครับ มันจะเป็นรถที่ที่มีรถที่ติดรอบแบบเยอะๆนะครับ มันเป็นรถ ก็คือมันเป็นรถรอบนะครับ torque มันจะ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ลองสังเกตนะครับ ถ้าต้นๆนะครับ แบบวิ่งในระยะทางสั้นๆนะครับ ยังไงนะครับ ส่วนตัวผมผมเชียร์สองวาล์วนะครับ ยังไงสองวาล์วแดกแน่นอนนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเข้าใจว่ามันจะเป็นประเภทไหนนะครับ มันจะออกไปทางไหนนะครับ ถ้าเราเข้าใจในหลักของเครื่องยนต์นะครับ เราก็ทำรถไม่ลงทางนะครับ รถสี่วาล์วจะเป็นรถประเภทที่เป็นรถวาล์วใหญ่รูใหญ่ ท่อใหญ่โล่งนะครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับ รถประเภทนี้ อัตราส่วน ก็ต้องใช้ แน่นกว่าสองวาล์วนะครับ มันต้องใช้แน่นกว่าสองวาล์วเพื่อนๆต้องสร้างกำลังให้ได้นะครับ ว่ารถรุ่นนี้ รถประเภทสี่วาล์วน่ะส่วนมากนะครับ บ้านเราจะใช้นะครับ เขาทำกันนะครับ จะใช้วาล์วที่ใหญ่นะครับ เขาไม่ทำหรอกนะครับ <laughs> วาล์วแบบอย่างเช่น ลูกห้าเก้าไปทำวาล์ว ประมาณ สิบห้าหรือ สิบเจ็ดอะไรแบบเนี้ย ส่วนมากเขาทำแบบให้สุดๆไปเลยนะครับ เอาแบบว่าหลบวาล์วแบบ แบบที่หลบวาล์วได้นะครับ ก็เหมือนห้าเก้าก็ไปทำ ประมาณนะครับยี่สิบสองนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสอง สิบเก้านะครับ ถ้าจำไม่จำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ มันใหญ่นะครับ แบบหลบวาล์วเกือบเกือบจะจะพ้นแบบเกือบเกือบจะไม่พ้นนะครับ ว่ามันก็ต้องสุดไปเลยนะครับ ยังไงก็ต้องทำแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆจะต้อง ทำกำลังอัดให้ได้นะครับ และรถประเภทนี้ส่วนมากถ้าเป็นรถ คาบู นะครับถ้าเป็นของกล่องเดิมนะครับถ้าเราสร้างกำลังไม่ได้ ยังไงมันก็วิ่งไม่ออกนะครับพอรถเหมือนรอบจะมากล่องตัดรอบจะมาแบบ เพราะว่ารถแบบเนี้ยมันติดรอบมันเป็นรถที่วิ่งในรอบสูงๆอย่างเดียวนะครับ มันก็แล้วแต่แคมแล้วแต่คนทำด้วยนะครับ โดยส่วนมากนะครับผมบอกโดยส่วนมาก ถ้าเราทำไม่เป็นนะครับส่วนมากเนาะ มันจะไปนะครับกำลังมันจะวิ่งประมาณ รถประมาณหมื่นกว่าๆนะครับหมื่น ถึงหมื่นหมื่นอัพนะครับหมื่นมันถึงจะแรงม้ามันถึงจะมานะครับกำลังมันจะถึงมันถึงจะมานะครับถ้าเราใช้กล่องเดิมยังไงไม่ไม่มันวิ่งไม่ได้นะครับถ้าเราสร้างกำลังไม่ได้ก็คือหลักๆเลยเพื่อนๆสองอย่างนะครับที่ผมอยากแนะนำเอาสามอย่างเลยก็ได้นะครับ หนึ่งเพื่อนๆจะต้องทำกำลังอัด หรือกำลังรถให้ได้นะครับ และอาจจะเยอะกว่า นะครับจะต้องเยอะกว่า สองวาล์ว นะครับ มันก็แล้วแต่คนทำนะครับ แต่ผมจะทำให้มันแน่นกว่าแล้วก็ต้องต้องคลายให้ออกนะครับบางทีนะครับสองวาล์วสี่วาล์วนะครับ นะครับมันมีวาล์วไอเสียสองวาล์วก็จริงนะครับแต่ถ้าเรา คลายไม่ออกนะครับมันก็วิ่งไม่ได้นะครับมันวิ่งไม่ได้ไม่ได้เลยนะครับมันมันวิ่งไม่ออกนะครับ ก็คือ เพื่อนๆจะต้องนะครับ สร้างกำลังให้มันให้ได้นะครับก็คือแรงอัดก็ต้องแน่นกว่านะครับ ไม่ใช่ว่ากำลังอัดน้อยๆนะครับมันก็จะวิ่งยากหน่อยนะครับ ไม่ได้แปลว่ามันไม่วิ่งนะครับแต่มันยากหน่อยครับก็คือสร้างกำลังให้มัน สองนะครับเพื่อนๆจะต้อง ก็คือทำยังไงก็ได้นะครับให้รถกล่องมันไม่ไม่ตัดในรอบต่ำนะครับ ถ้ารถหัวฉีดก็เปิดรอบนะครับ ก็คือถ้ารถคาบูก็ต้องเปลี่ยนกล่องให้มัน ให้มันใช้กล่องที่ใช้หมื่นกว่าได้นะครับ สาม ท้ายน้ำมันต้องให้พอนะครับ ถ้ารถคาบูก็ต้องให้มันลงให้ทันนะครับถ้ารถหัวฉีดก็ต้องแบบ ปั๊มติ๊กต้องให้ดีนะครับรอบท้ายๆนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับสามอย่างนี้นะครับ ก็หลักๆเลยนะครับต้องต้องต้องทำให้ได้นะครับ เพราะว่ามันก็ ถ้าเราไม่เข้าใจตรงเนี้ยบางทีมันวิ่งไม่ออกนะครับ แบบ พอพอขับได้นะครับแต่ พอรถจะวิ่งมันไม่วิ่งนะครับแล้วก็รถสี่วาล์วมันจะ พังง่ายกว่าสองวาล์วนะครับถ้าเราไม่เข้าใจเพราะว่า รอบสูงมันจะแบบรอบมันจะสูงนะครับแต่เราพอเรามาใช้ กล่องที่มันไม่ตัดนะครับรอบมันก็จะวิ่งสูงนะครับถ้าวิ่งสูงเมื่อไหร่นะครับ ลูกสูบก็ต้องดีก้านก็ต้องดีแบบ safety ให้ดีนะครับข้อเหวี่ยงอะไรแบบเนี้ย เวลามันหมุนนะครับถ้าแบบข้อเหวี่ยงไม่ตรงอะไรแบบเนี้ยมันก็ พังบ่อยเลยนะครับ มันต้อง safety ให้ดีนะครับสี่วาล์วมันจะยากกว่าสองวาล์ว มันต้องเพราะว่ามัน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 ใช้รอบที่สูงกว่า มันก็เลยต้อง ทำหลายๆอย่างให้มันทนนะครับ ต้อง ทำให้มันทนนะครับ เราก็ต้องเข้าใจหลักการ มันก็ต้องละเอียดกว่าสองวาล์วนะครับ อย่างเช่นการบดวาล์วอะไรแบบเนี้ย มันมันรั่วไม่ได้เลยนะครับ ไม่งั้นนะครับ แรงม้ามันมันหายเยอะเยอะกว่าสองวาล์วนะครับ เพราะว่า ตัวเนี้ยมันเป็นสี่วาล์วไง ถ้าสองวาล์วมันมีแค่ไอดีเสีย แค่นั้นเอง แคมอะไรก็ต้องต้องดีนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ ให้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็สวัสดีนะครับ